ดีนะครับผมสวัสดีสมาชิกผมทางช่องของค่ายบังอีนะครับผมคลิปนี้นะครับมาดู นะครับผมเป็นรีวิวของบ่วงดักไก่นะครับคุณลูกค้านะเป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับผมนะครับ ก็ของที่ร้านนะครับผมก็จะมีนะครับผม นะก็จะมีบ่วงอ่า เดี่ยวแล้วก็บ่วงผีเสื้อนะครับผมนะ บ่วงเดี่ยวแล้วก็บ่วงผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดบ่วงเดี่ยวก่อนนะครับผม นะครับชุดบ่วงเดี่ยวนะครับผมคุณลูกค้าก็จะเป็นของชุดสามสิบเอ็ดบ่วง นะครับเป็นชุดสามสิบเอ็ดบ่วงนะครับผมนะ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมสำหรับเซตบ่วงเดี่ยว นะครับ สำหรับเซตบ่วงเดี่ยวนะครับคุณลูกค้านำมาดูนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ นะครับ แรกๆเรามาดูหลักก่อนนะฮะหลักก็จะเป็นหลักเหล็กขาวนะครับผม นะจะเป็นหลักเหล็กขาวนะครับผมยาวเจ็ดนิ้ว นะครับยาวเจ็ดนิ้วนะครับห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองตัว เอส นะครับ ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวตัวทองเหลืองตัว เอส นะครับผม อ่านะครับผมนะแล้วก็ งานต่อสาย เอ็น เป็นงานต่อสาย พี อี นะครับมีตัวล็อกพร้อม นะต่อสาย พี อี มีตัวล็อกพร้อมนะครับผม ของสวยแน่นอนนะครับคุณลูกค้า ของสวยแน่นอนนะครับผม นะต่อด้วยสาย พี อี นะครับผมคือรับน้ำหนักได้เยอะจริงๆนะฮะตัวสาย พี อี นี่รับน้ำหนักได้ถึงสี่สิบสองกิโลเลยไม่มีปัญหานะถ้าไปต่อไก่นะครับผมไม่มีขาดแน่นอนนะครับผม งาน เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะบ่วงกว้างห้านิ้วนะครับ รอบวงห้านิ้วนะครับคุณลูกค้านะ รอบวงห้านิ้วนะครับตัวนี้นะสามสิบเอ็ดบ่วงจะมีสองขนาดหลักนะสำหรับบ่วงเดี่ยวก็จะเป็นของสิบห้าหลักแล้วก็ของสามสิบเอ็ดหลักนะครับจะมีสองขนาดหลักนะครับผม นะ นะสำหรับของบ่วงเดี่ยวเซตนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยสำหรับบ่วงเดี่ยวนะครับผมใครที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ ให้ติดต่อมาแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่จะสั่งของบ่วงเดี่ยวนะครับผม นะสำหรับมือใหม่ผมแนะนำใช้บ่วงเดี่ยวก่อนนะใครที่ยังไม่เคยใช้อ่าบ่วงนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้บ่วงไก่ผมแนะนำให้ใช้แบบเดี่ยวก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับผมโอเคต่อไปเรามาดูแบบที่สอง นะครับผมนะ แบบที่สองก็จะเป็น บ่วงผีเสื้อนะครับ หรือบ่วงคู่นะครับใช้ต่อไก่ นะครับผมใช้ต่อไก่เหมือนกันใช้ล้อมนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่ใช้ล้อมนะครับผม นะตัวนี้นะครับยาวความยาวของ อ่าบ่วงก็ประมาณสามเมตรกว่านะครับผมของเดี่ยวเมื่อกี้ก็ยาวประมาณสามเมตรกว่านะครับเวลาเราเปิดบ่วงนะครับผม นะตัวนี้เป็นชุดของยี่สิบเอ็ดหลักนะครับผมนะ ยี่สิบเอ็ดหลักนะครับผมแล้วก็ขนาดหลักของตัวนี้จะมีของสิบห้าหลักแล้วก็ยี่สิบเอ็ดหลักนะจะมีสองขนาดนะครับผมสิบห้าหลักแล้วก็ยี่สิบเอ็ดหลักก็จะเป็นชุดสามสิบบ่วงกับยี่อ่าสี่สิบสองบ่วงนะครับผม นะหลักที่ใช้เป็นหลักเหล็กนะหลักที่ใช้เป็นหลักเหล็กขาวนะครับผมงานผลักเป็นงานผลักสีดำ นะงานผลักเป็นงานผลักสีดำนะครับผม นะครับโอเค งานผลักเป็นงานผลักสีดำ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับบ่วงอ่าบ่วงเบอร์แปดสิบจะใหญ่กว่าของเดี่ยว นะครับผมบ่วงเบอร์แปดสิบนะครับผม สำหรับเซตนี้นะครับผม โอเคนะ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจบ่วงผีเสื้อนะครับก็สามารถสั่งได้เลยที่ร้านนะของมีพร้อมส่ง นะมีเก็บเงินปลายทางทุกชุดเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจไก่ต่อนะครับก็สอบถามได้ นะใครที่สนใจไก่ต่อก็สามารถสอบถามได้ นะครับผมนะ ใครที่สนใจนะครับไก่ต่อนะครับผม หูขาวนะครับตัวนี้นะครับผมก็สามารถสอบถามได้แล้วก็จะมีชุดบ่วงมีพร้อมส่งเลยของมีเยอะนะครับพร้อมส่ง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมทางช่องของค่ายบังอีนะครับผม นะค่ายบังอีภาคใต้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะลูกค้าทุกคนนะครับผม นะสวัสดีครับ